แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ประจำวันที่ 26 มกราคม 2569 ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด 8 ครับผม ตัวเน้น 85 กับ 86 นะครับ วิ่งรูด 8 ครับผม เน้น 85 กับ 86 3 ตัว 4 ตัวติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แต่ก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม คลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมประจำวันที่ 26 ครับผม มกราคม 2569 ครับผม สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด 8 ครับผม วิ่งรูดเป็น 8 นะครับ 4 ตัวครับผม 4 ตัววันนี้นะครับผม 7685ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับ เราก็จะเอา4ตัวนะครับผม7 6 8 5นะครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผม แล้วเราก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด8ครับผม4ตัว7 6 8 5นะครับเราก็จะตัด3ตัวได้7 6 8ครับผม7 6 8กับ6 8 5นะครับ2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นวันนี้ครับผม8 5ครับผม86ครับ แล้วก็87ครับผม ส่วนตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ครับผม65ครับ67ครับผม แล้วก็75ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมประจำวันที่ 26 มกราคม 2569 ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด8ครับผม4ตัว7 6 8 5 3ตัว7 6 8กับ6 8 5ครับผม วิ่งรูด8นะครับ4ตัว7 6 8 5 3ตัว7 6 8กับ6 8 5ครับผม2ตัวเด่นนะครับ85 86 87ตัวกันเป็น65 67แล้วก็75ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ85 86 87ตัวกันเป็น65 67แล้วก็75ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผมสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่3ตัวนะครับผม685ครับผม3ตัว685ครับผม2ตัวนะครับผม85ครับ85กับ86นะครับผม สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่3ตัวนะครับผม685ครับผม2ตัว85กับ86นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ